แม่
เอา ได้หยังมื้อนี้
โอ้ย ได้อบเป็ด ได้แกงไม้มาฝากมาหน้า แกงไม้นี่ตักมาฝากลูกเลย เอา มากินข้าวแกงไม้
อ่ะ พี่น้องมา เย้ บัดนี้
บ่ บ่ บ่ไป บ่ไป นั่งลง
ครับ
นั่งลงก่อน โอเค
กิน เออ
เอาน้ำ เอาน้ำยัง
มันหยังนี่คือไปกินนี่คือไปโคโลเลย แปรงฟันน่ะมากินเลย
แกงไม้
อาบน้ำก็ดี
เจ้าคนหน่อยแกง กินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละพี่น้อง พี่น้องบอกว่าเฮ็ดครัวในนี่ พี่น้องเบิ่งเอาโลด อยากกิน อยากกินข้าวกินสั้น อยากกินพร้อมเมีย
เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว อากาศเย็นๆ แต่ก็ยังเปิดแอร์เนาะ
เปิดให้ดูแล้วที่อยากอยู่ในห้อง
เอาเนี่ย เอา กินข้าวนี่ อาปาก เออ
แล้วเปิดให้พี่น้องทุกคนเลย
ไปทำมวนมาเอาข้าวเจ้ามา
เขาแล่นเขาแล่นออกนี่แหละพี่น้อง
สระผมมาบ่ สระแนวใดสระผม
สระรู้แล้ว
ผู้สาวเรายังไม่ได้ของ
กินข้าวไปอ่ะ
กินข้าวเด้อ
ได้ยินบ่พี่น้อง ไล่ควายมันว่า
ใต้ไฟว่าบ่ชัด
เออ
เออ ใต้ไฟ
โอ้ ใต้ไฟว่ะ
ว่าบ่ชัด 8 ปีอ่ะ
เอา
แม่มันว่าฮักกับเว้าปีนี้กัน
ธรรมดา สูตรธรรมดานี่ล่ะ
มันอ้วน
ข้าวเหนียวไปติดมือ
แกงหน่อไม้ บ่ได้เผ็ด อดหน่อยแกง ข้อยคือพ่อลูกข้อยมักกินเนาะ ข้อยเลยตักมา
แล้วก็ฮู้เรื่องเนาะ แม่ใช่อะ
ฮู้เรื่องแล้ว
เปิดไฟอะ บ่ได้มื้อ บ่ได้กินของน้องบ่
กิน กินแยะๆ นะ บ่ได้กินนะ คำสองคำ ซักผ้าอยู่
น้าเขาไว้อยู่ คือเรื่องอย่างหิวยากนะ กินตะเวนน้ำ เอาเจ้าให้แม่มอนเอาไปเลย แซ่บเนาะอันนี้เนาะ
แซ่บนะ สมผัก
สมผักเย่นี่ครับ ร้านจะซื้อมา
มาเฒ่า ข้อยก็มักแต่ของลาวแล้วของคนอื่นบ่ปานใด
เบ็ดมันแห้งเลยพี่น้อง ที่มันนี่น้ำมันสิแม่ ไม่แห้งเสียดาย ยำแจ่ม
มื้ออื่นเอฟซีมา ข้อยไปฮับเขาอยู่ท่าด่าน เอาสวรรค์ ไปนำข่อยบ่
ไปโลดอันเดียวบ่เจ้าบ่นั่นกัน แต่ผู้หญิงบ่โลกเขาเอาลูกให้มันสิยาก ลูกข่อยมันมึน ข่อยบ่อยากให้มันไปกวนเพิ่นอยู่ ให้มันไปโลดกับน้อง
ไปนั่งนี่โอนไป ข่อยไปผู้เดียว อย่างไรข่อยจะชวนจะไป
ลูกมันยาก
เขาจะเอารถข้ามมา เอารถข้าม
ว่าสิที่สามารถ
ก็บ่มีหมู่ความหมายอะ เจ้าก็ต้องไปกับข่อย มันน่าก็ไปนำหมดเลย ไปนั่งกลางนี่ ไปบ่ายพุ้นเนาะ
หามาเดี๋ยวนี้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ มาเฮาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ เพิ่นก็ขี่รถใหญ่นำก้นเฮา
เพราะว่าเจ้านั่งโดยสารไป เจ้าขี่รถมานำเพิ่นนี่สบายกว่า ประมาณเฮาจักโมง
แบบนั้นบ่
มีลำบาก แม่นบ่พี่น้อง คิดเบิ่งโลด บ่ต้องเอาลูกไปยากเอง
บ่
นั่งโดยสารไป เขาไปส่ง ไปลงท่าด่านแล้วก็หาเอื้อย ขึ้นรถเอื้อยมาจุ้ยสบาย อยู่ไปแล่นมอไซค์แล้วก็มาแล่นก้นกัน
มันแดดเนาะ
เอาให้มันสะดวกคิดเอา
มันอยู่บ่นอนก็เกียมไว้ให้เบิดแล้ว
มาอยู่ก็แล่นไปเฮือนน้องเลย มันสำบายเพิ่น
ไปอยู่กับลูกบ่
เจ้าก็เฮ็ดคลิปเจ้า วันถึงเงินก็ซื้อมาไว้เนาะ ที่ห้าใบ
ไป รถก็อยู่นี่
โอ้
ไปก็ไปรถละ ไปเล่นบุญไปละ คะแนนเบิ่งลูก
วันนี้มันกินข้าวแซ่บแล้วพี่น้อง
นอกจากน่ากินก็มี เป็นเรื่องกับพวกมักใหญ่ เบื่อค่ะไปเซ็งไปเล่นน้ำเบิ้ล
แม่น
เอาเขาย่างออกไปลัดรถอยู่นี่ ปากทาง
อันนี้หม่องโดยสารเขานั่ง ได้เห็นบ่หม่องท่าชานชาลานะ เอาศาลานะ เพิ่นมาจากคน
ตาม
ผู้หญิงไหม
ฮอดมุกแล้วเด้ ฮอดมุกแล้ว
นอนคืนหนึ่ง
นอนอยู่มุกคืนหนึ่ง มื้อเช้านี่เพจพาสปอร์ตรถ
ผู้เจ้าเป็นผู้หญิงคือกันมันสำบาย มาว่าที่เอาเองลูกแข็ง ว่าให้มันไปยากเพิ่นมาพี่น้อง มันมึนเล็กน้อย น้องเมฆกับพ่อแห้งเรามันน้องมาได้อยู่ น้องเมฆก็ดี นั่งอ้วนก็เอา เจ้าเย่ เอาเอฟซีทั้งเต็มที่
โอ้ย ต้อนรับธรรมดาบ้านเมืองเนาะพี่น้อง
อยู่กินซ้ำนี่เฮามีเนี่ยเนาะ มีหยังกับพาเย่กิน
เบิ่งหยดน้อยเฮ็ด
จังหวะน้ำมันถาม เอาไหมแม่ สองตอน เพื่อตอน
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เป็ดตอนน้อยๆ หนึ่งไอ้เพชร แบ่งกันกินคนละสี่ห้าตอน
แซ่บนำเครื่องอบครับ
เผ็ด ข่อยเพียงไปกินส้มผักได้เนี่ยแท้พี่น้องเอ้ย ตั้งหมักนะ ช่วงนี้สนุกกินหน้าผัก
ผักมันหลายๆ เขาเจ้าก็เปลี่ยนเมนูเนาะ ให้เฮ็ดส้ม เดี๋ยวมันให้ลูกมันมา
เสื้อผ้าได้เปื้อนเอามาใส่ตะกร้าไว้เด้อ ข่อยซักไปแห้งไปแล้วหาเสื้อผ้าหอมห่อย
ๆ กระดูกมีสมุนรออยู่เต็มอยู่เพียง เดี๋ยวจะกินอันนี้เข้าไปบ่เป็น
กัดหมากกัน
มาเพื่อน เฮ้ย มันเลยเข้าแล้ว
มาไหมล่ะ
แรกแม่ แม่ว่าจะเอามาเมียนำ เพราะว่ามันยาก มันยากแล้ว ยามเราเฮ็ดเวียกแล้วยามมาแลง ถ่านก็หลายแล้วว่าลุง เพราะว่าเขาลุงเพิ่นเอาถ่านไปเองบ่
เออ มันจะไปเหยียบถ่านเขาจะเฮ็ด
บ่ต้องไปเขาเลยว่า เอ้ย ลุงเพิ่นเอาถ่านมาเต็มอยู่ ไปอาบน้ำมันออกแม่เมียรถ มันจะบ่ให้บ่ล่ะ มันยังก็มีวิธีเนาะ
อยากมานำยายบ่
มันเรียนรับมันแล้ว
คุณยายสิ
นึกว่ามันเจ้าแม่มนน่ะ เอาลงไปแล้วมันคุณยายบัดนี้
คือบ่ให้มันไปอัน หาข่อยกับอีแม่บ่
เอาไปหยัง เจ้าสิบ่สะดวก อยู่นำพ่อก็สำบาย เจ้าอยากเล่นเจ้าก็สบายเจ้า
เรื่องก็ช่าง เขาจะให้ลูกข่อยออกจากห้อง
เว้ย ลูกข่อยบ่ได้อยู่ในห้องเด้ มื้อนี้ไฟดับมันมื้อ คุณมันเคยนั่งนี่เต็มไหม
เอาเครื่องชาร์จแบต
เข้าแบ่งข่อยเนาะ มันว่ามาเลยเนาะ ข่อยพาไปเล่นดินทรายเห็นบ่เพิ่นน่ะ นั่งเฝ้าลูกเนี่ย โอเค พี่น้องครับ กินข้าวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ